คือหกเถอะเนาะ ขออนุญาต ฝนเอ๋ยทำไมจึงตก เงื่อนแบบนี้ตอนนี้ ขอ เอฟ ซี มาให้มันหลาย เอ้ย สวัสดีนะครับผมพี่น้องตัดผมทรงนี้ เอฟ ซี คือพ่อตอนใด คือพ่อตอน อยู่ยโสธรแมนบอ เพิ่นถ่วงเขามาหลายคนอยู่ดิ ทวงเข้ามาหลายคนอยู่ สวัสดีนะครับอดเจอพี่ยามฟินแลนด์เลย ฝนตก เดินทางมาจากกัน เดินทางมาหอด อย่างก่อนมาหอดอันอุดรแล้วกำลังสิออกไปงาน กำลังจะออกไปงานทีเนี้ยฝนมัน เหมือนมันตกไม่หยุดทั้งวันน่ะเจ้าภาพก็เลยเหมือนเหมือนแบบว่าเออเหมือนประมาณว่าแบบ เลือกไปก่อนพี่น้องใครกับผู้ใครกับอุตสาห์เดินทางกับมาตาน อุตส่าห์เดินทางมาหอดตาน อย่างก่อน ชลบุรีตีรถมาจากชลบุรีมาหอด เดินทางมาหอดอุดร มาหอดอุดรไปหอดขอนแก่นแหละเอ้ยไปหอดอันหนองคายเป็นปัจจุบัน งานยกเลิกนะพะนะโอ้ยเนาะ ผมทรงนี่นั่นมันมีมันมีมันมีจุดประสงค์ในการตัดอยู่เวลาอยู่ซื้อข่อยสิมาตัดที่พี่น้อง มันมีมันมีมันมีเนี่ยใครข่อยได้ตัดอยู่ข่อยข่อยเรียกมาตัดพี่น้องนั่นแหละ คือมันครบรอบหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพี่น้อง หนึ่งปีค่ายโตเกียวมิวสิกข่อยก็ตัดใส่หนึ่งปีคือ ตาผมสั่นไปเลยเพราะว่าข่อยเป็นคนมาผมสั่นอยู่แล้วผมทรงนี้ ถ้าย้อนไปปีหนึ่งก็เป็นผมทรงนี้แหละพี่น้องแล้วบัดเนี่ยผมข่อยสิมาเฮ็ดอัน เห็นละครกลุ่มปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่มันต้องใส่ผมทรงนี้ในการเข้าฉากเออผมตัดผมทรงนี้เข้าฉากไปนั่งพิงตู้เว้ยมีฉากนี้ด้วยเหรอเออนั่นแหละ ร้องเพลงจบแบบเท่ๆที่บ้านใช่ทรงนี้เลย ทรงนี้เลยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วผมทรงนี้นะครับพี่น้องผมทรงนี้คือ มันสิไปนั่งอยู่ข้างตู้ วันที่ยี่สิบเจ็ดมันจะไปเข้าฉาก คือผมเห็นละครกลุ่มปิด หาเวลาไปเคลียร์เรื่องของลูกๆนะครับสงสารเด็กๆเขาอายุน้อยมากน่าจะเจอเรื่องราวแบบนี้ เจอเรื่องราวอะไรเนาะยังมีมีอะไรให้เจออยู่เหรอครับ น้องก็อยู่ดีมีสุขอยู่ให้หรอน้องน้องก็กิน น้องก็อยู่ดีกินแซ่บไม่ใช่หรอ แมนบอลน้องก็อยู่ดีกินแซ่บอยู่ดีทำไมน้องต้องไปเคลียร์อะไร มีอะไรอีกหรือเปล่าหรอที่ต้องต้องเคลียร์ผมว่าน้องก็อยู่ดีกินแซ่บอยู่นะ ใช่คือหมายว่ามันมันมันจะครบรอบหนึ่งปีทีเนี้ยผมผมทำ อ่าคอนเสิร์ตครบรอบหนึ่งปีผมก็เลยเชิญไลอันมาในนี้มีคนรู้จักไลอันไหม ไลอันที่ร้องเพลงเพราะมีคนรู้จักไลอันไหม ในนี้มีคนรู้จักไลอันบอ ที่ร้องเพลงเพราะๆนะมีคนรู้จักไลอันบอ คือ ไม่คิดว่าจะไปเชิญเข้ามาได้ อืมบ่คิดว่าจะไปเชิญไลอันมาได้พี่น้องคอยก็โอ้ไลอันมานะแบบไลอันจะมาแบบเวทีโตเกียวนะแบบเนื่องในโอกาสของฉลองค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหนึ่งปีเต็ม ฉลองค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกหนึ่งปีเต็มนี่พี่น้องไลอันมาเนี่ยคือถือว่าสุดยอดถือว่าสุดยอด นะครับ เอฟ ซี ก็ตามมาเยอะมากตอนนี้ยอดซื้อบัตรจองตั๋วถล่มทลายนะครับพี่น้องยื้อยอดยอดซื้อบัตรคือแบบอะไรดุดดุดดุด ตอนนี้คือยอดซื้อบัตรจองตั๋วที่สั่งเข้ามานะแบบ เอฟ ซี โตเกียวด้วยเป็นหลักแล้วก็ เอฟ ซี ไลอันที่ซื้อบัตรเข้ามาดูวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยแล้วก็ซื้อบัตรมารับชมหน้างานด้วย อืม ไลอันนี่คือเขาจะดังในในวงการ ที่เป็นนักร้องประกวดนะครับหลายหลายร้อยสมัยแหละคือเป็นนักร้องเสียงดี เอฟ ซี เยอะแม่ยกเยอะคนเมตตาคนรักเยอะ ที่สำคัญนะ เขาก็ เข้า เข้าแบบว่าตากรรมการอย่างผู้ใหญ่ฟินแลนด์หนึ่งเสียงดีสาวน่ารัก อืมบางคนก็บอกว่าชวนเชิญคนนั้นคนนี้มาหน่อย คือตอนนี้ ผมชื่นชอบแค่ ไลอันไงคือไลอันก่อนไงคนอื่นก็ตามคิวอืม คนอื่นก็ตามคิวไลอันคนแรกก่อน คนที่ถึงนึกถึงคือไลอันเพราะอะไรหนึ่งไลอันเสียงดีสอง เป็นเวลาของเขาแล้วที่เขาจะต้องมาประเดิม แล้วว่าผมทรงนี้มันเหมือนตอนร้องไห้พิงตู้ คือตัดเพื่อเข้าฉากพิงตู้ไง มันมีฉากพิงตู้ในเรื่องด้วย เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ว่าทำไมผมถึงตัดผมทรงนี้เพราะว่าผมทรงนี้มันต้องเอาไปพิงตู้ พิงตู้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ ฉากพิงตู้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ ใช่ไรอันน่ะแชมป์ร้องเพลงน่ะสองร้อยสมัย อืม ของที่เขาประกวดอยู่ในช่อง Workpoint เนาะ รู้จักเยอะเออเขารู้จักนางเยอะเนาะเขารู้จักนางหลาย บอบบิ๊ก ยี่รู้จักไหมสองร้อยสมัยรู้จักรู้จักสองร้อยสมัยใช่ครับ รอชมใน กลุ่มโอ้คนตอนนี้คนซื้อบัตรแบบรัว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 มาก เพิ่งมาถึงออฟฟิศตอนเนี้ยมือนี้คือแบบ เคยโหลดเด้อ บอกไปใช่แล้วเคยโหลดเด้อน่ากินเดี๋ยวจะยาว มีเพจหนึ่งที่บอกเกี่ยวข้องบอกได้รับอนุญาตถ่ายรูปเพจเจ้าลง คือตอนนี้ มันอยู่ที่ ไม่อยากพูดอ่ะไม่อยากพูดให้เป็นแสงเป็นมีมเป็นข่าวเพราะแสงมันมากพอแล้วไม่อยากแบ่งแสงอะไรไปทางอื่นแบบ ไม่อยากบอกพี่น้อง เออไม่อยากเบ้าขยายข่อยเบ้าถั่วอะไรก็สร้างให้หมู่เจ้าเบิกรถอะไรผิดชอบชั่วดีให้หมู่เจ้าเบิกกะคักรถข่อยสร้างบ่อยากเบ้าแล้วล่ะข่อยข่อยเมื่อยคักแล้วอีหลีคันข่อยเว้าก็ว่าข่อยเว้าข่อยบ่เว้าแล้วถ้าสิเป็นหยังก็ให้มันเป็นหลังบ้านซะสิเกิดหยังขึ้นก็มันอยู่หลังบ้านซะ เออเรื่องถ่ายคลิปเรื่องหยังข่อยบ่เว้าแล้วเพราะว่าข่อยลำไล่แล้วคนเฮาก็สิฮู้จักผิดชอบชั่วดีอยู่ตัว เกิดเป็นคนมากอะไรก็ได้พี่น้องแม่นบ่ล่ะ คนเรามันก็จะรู้จักผิดชอบชั่วดีตัวถ้าบ่รู้จักก็จักคิดจะว่าจังไดล่ะข่อยบ่เว้าแล้ว ข่อยบ่เว้าแล้วพี่น้องอันใดก็สร้างอัน เรื่องการถ่ายทำเรื่องคลิปเรื่องอะไรอย่างตัดสินอันนั้นอันนี้ คือข่อยบ่ได้ว่าข่อยบ่ได้ว่าอันอันนี้เด้อข่อยข่อยเป็นคนที่ว่าต่อไปเนี้ยเราเราเราต้อง มองความจริงเป็นหลักบางอย่างเราก็ถ้าเราไปบืนมากเราไปอะไรมากมันกลายเป็นฝืนธรรมชาติ ฝืนธรรมชาติแห้งกะบางเทื่อกะเมื่อยเจ้าของประสาทก็ขึ้นพี่น้อง ประสาทมันขึ้นดีบางเทื่อประสาทมันจะขึ้นประสาทคนเรามันมีประสาทโรคประสาทไหม คนเราเป็นโรคประสาทใช่ไหมถ้าแบบบางทีเราไม่ห่วงสมองเราเราเอาสมองเราไปทำอะไรแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะบางทีย่านเจ้าของเป็นโรคประสาทตายก่อน ไลอัน ใช่ไลอันมาวันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวให้ดูโปสเตอร์นะครับคุณไลอันนะครับไม่รู้อายุเท่าไหร่แต่ว่าเป็นคุณไลอันเนาะ ไม่ทราบอายุแต่ว่า เชิญมาแล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณไลอัน มา อี พี นี้นะครับนี่เลยนี่นะครับ นี่นะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ จะมีโตเกียวมิวสิกนี่ฉลองหนึ่งปีค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับแล้วก็มีคุณ ไลอันนะครับแล้วก็มีคุณออฟสุรพลหมอลำไอดอลเอออันนี้เขาเป็นแชมป์หมอลำไอดอลอันนี้เขาเป็นแชมป์หมอลำไอดอลเนี่ยและอันนี้เขาเป็นแชมป์สองร้อยสมัยนะจ๊ะ จบที่เราเบาที่สุดถูกคือผม ผมไม่อยากไปกระทบกระทั่งใครแล้วคือผมอยู่ในจุดที่ว่า ไม่อยากดราม่ากับใครแล้วให้ใครอยากดราม่าอะไรก็ดราม่าไปคือ ผมไม่ได้ปัญหาใครแล้วทุกวันนี้รับงานเจ้าภาพออกงานก็เหนื่อยพอแห้งแล้วเสียงกับบอมี่เสียงที่จะร้องเพลงวันนี้เพิ่งกลับมา ขอกราบเพิ่งกลับมาได้พี่น้องสิเก็บเสียงไว้ร้องจะจะร้องเก็บจะเก็บเสียงไว้ร้องอ่ะ